เฮยู nuklengton มาต่อกันกับ EP ที่ 2 กับการรีวิวซูเปอร์มาร์เก็ต 365 บอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่ามีโปรโมชั่นของแจกของแถมให้พร้อม ความเดิมตอนที่แล้วเจ๊ใหญ่ยังมูฟออนจากโซนเสื้อผ้าแฟชั่นบ่ได้ แอดก็เลยปล่อยให้เพิ่นเลาะไปให้เต็มที่ เอาให้ขาอ่อนไปโลด บ่แม่นหยังใด โซนเสื้อผ้าของเพิ่นนี่นะ หลายแฮงทุกคนเอ๋ย โตนั่นกะงาม โตนี่กะงาม โตนั่นกะอยากได้ โตนี่กะอยากได้ อยากได้ไปเบิดทุกโตเลย บอกตรงๆเลยนะว่า เล็งไว้หลายโตอยู่ใด แต่ว่าบ่กล้าหยิบเอา เพราะเจ๊ใหญ่เฮากะธรรมดาอยู่ไส เล็งไว้ อู้ย เป็นโหล เห็นเพิ่นลูบๆคลำๆอยู่นี่นะ อยากได้ทั้งนั้นแหละ แอดฮู้นิสัยเพิ่นดี ก็เลยเฮ็ดบ่ปากบ่เว้า ก็อยากซื้อให้จักโตสองโตอยู่ เงินก็น้อยหน่อยทุกคนเอ๋ย ถ้าเอ่ยปากบอกไปว่าเอาแม โตหนึ่งสองโต ฮับฮองกระเป๋าจีก สองโตก็บ่พอ สามโตก็บ่อยู่ เป็น 10 โตพุ้นละจั่งสิพอใจ นอกจากเสื้อผ้าผู้ใหญ่แล้ว เสื้อผ้าเด็กน้อยก็มีคือกันเด้อ จั่งแม่นหลายกะดอ โพดโพแตงโมโฮฮิว แต่ว่ายังบ่เบิดเท่านั้นเด้อทุกคนเอ๋ย ยังมีโซนเสื้อผ้าที่เป็นแพยีนอีก แต่ละโตก็แม่นผ้างามคุณภาพดีๆทั้งนั้น แอดก็เลยปล่อยเจ๊ย่างรีวิวแบบยาวๆไปเลย แล้วเบิ่งเพิ่นย่างแม ปานว่าเดินแฟชั่นโชว์ ความมั่นใจนี่จัดเต็มมาแบบบ่เกรงใจไผ มั่นใจเกินร้อย เจ๊ข้อยก็ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ๊รีวิวแบบยาวๆไปเลยเด้อ พาเจ๊ใหญ่ย่างเลาะเบิ่งเสื้อผ้าจนพอใจแล้ว ก่อนกลับบ้านก็พากันมาหาของหวานๆเย็นๆกินให้ชื่นใจซะก่อน อยู่ที่ฮ้านน้ำปั่น 365 บอกไว้เลยนะว่าบ่ได้มีดีแค่น้ำปั่นเท่านั้น ภายในฮ้านก็มีแต่ขนมที่หากินยากๆอีกหลากหลายอย่าง ต่อไปก็บ่ต้องไปหาซื้อยากอีกแล้ว เพราะอยู่นี่มีเกือบครบทุกอย่างเลยแหละทุกคนเอ้ย เบิ่งเจ๊ใหญ่เฮานี่ ตาหวานคัก มีแต่ของเพิ่นมักทั้งนั้น มาเบิ่งกันที่น้ำปั่นมัทฉะอามี่ จอกนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวส่ำแขนเลย ผู้สาวโตน้อยๆได้ไปนี่ฮับฮองมีจุก เพราะว่ากินบ่หมดแน่นอน ส่วนโกโก้ฮันเตอร์ก็ธรรมดาอยู่ไส ใหญ่ยาวท่อๆกัน เห็นจอกใหญ่ๆท็อปปิ้งฟูๆแบบนี้ ราคาเพียงแต่ 35,000 กีบเท่านั้นเด้อ ส่วนไผที่เบิ่งคลิปนี้แล้วตามไปซิม ให้แจ้งพนักงานว่าตามมาจากช่อง totoreview ก็จะได้สิทธิพิเศษทันที ซื้อเมนูชาไทยหนึ่งจอกแถมหนึ่งจอกไปเลย โปรโมชั่นนี้มีฮอดท้ายเดือน 10 เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนจุดพิกัดของฮ้านแม่นอยู่บ้านสมหวัง ห่างจากโรงงานยาสูบประมาณ 150 เมตร คนละฟากทางเด้อ ฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนฮอด 9 โมงแลง